สวัสดีค่ะ วันนี้ 12 พฤศจิกา65 นะคะ ทานข้าวเสร็จประมาณ 9:30 ค่ะ อากงก็ เป่า iTeraCare นะคะ ด้วยตัวเองเลยค่ะอากงเก่งมากค่ะ นะคะ ผู้สูงอายุ 94 ปี ทำเองได้ง่ายๆ สบายๆ นี่คือการ รักตัวเองนะคะ รักตัวเองเลยค่ะกง นี่แหละ เรารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองง่ายๆ เดี๋ยวต่อไปเส้นเลือดขอดอากงก็หายนะคะ ดูหน้าตากงก่อนสิ เห็นไหมคะทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ รักตัวเองดูแลตัวเองค่ะ นี่ก็ทำบริเวณฝ่าเท้านะคะตาตุ่มน่องเนี่ยค่ะ อากงยืนรีดผ้ามาเนาะหลายสิบปีเลยเลี้ยงลูกมา เราก็ดูแลเราก็รักตัวเองได้ง่ายๆเลยเนี่ยเบาค่ะอากงถือได้ แล้วก็ ทำที่ข้อพับนะข้อพับตรงนี้เส้นเลือดเนี่ย เส้นเลือดใหญ่จะอยู่ตรงข้อพับ ทำให้ขาเรามีแรง เมื่อเลือดไหลเวียนดีเนาะ ขาแล้วก็มีแรงได้ด้วยจับดีๆนะจับแน่นๆนะ เห็นไหมคงระบบประสาทยังดีอยู่ยังสั่งงานได้อยู่ รู้ว่าตรงไหนมือจับได้เลย ไม่ร้อนด้วยเนาะเห็นไหม ร้อนไหมไม่ร้อนนะคะ คงเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ทำตรงไหนบ้าง ไหนทำมือสิทำมือให้เพื่อนๆดูสิ ตรงแขนเนี่ยกงติดเนาะ จับดีๆจับแน่นๆเนี่ยค่ะแล้วก็เป่าหัวไหล่ได้หัวไหล่ที่ไหล่ตีนไหล่ยืดเนาะ พอเลือดเข้าไหลเวียนดีอะค่ะ เขาก็จะค่อยๆคลายคงไหนคงยกมือด้วยยกมือขึ้น ส่องไปที่รักแร้ ที่มันเป็นผังผืดติดเบ้าเนี่ยคงใช้ง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ ซื้อเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่เนาะให้ท่านได้รักและดูแลตัวเอง มันเป็นความสุขนะคะ โอ้อาจารย์คงใช้ง่ายเลยเนี่ย เมื่อเช้าพี่วาก็ใช้เป่าผมนะคะเป็นไดรเออร์เป่าผมอุ่นเย็นสบาย ได้พลังงานดีๆด้วยพอยังคะ พอแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ ไหนลองเป่าหัวตัวเองสิ เป่าหัวตัวเองสิเป่าถึงไหมยกได้ไหม เก่งจังเนี่ยพอแล้วครับขอบคุณครับประกงขอบคุณ iTeraCare นะคะ